อัลลอฮ์จบท้ายแบบนี้พวกเขาจะไม่เหมือนพวกเจ้าเขาจะมีอิบาดะห์เขาจะมีคุณภาพทำอิบาดะห์สักการะต่ออัลลอฮ์มากกว่าพวกเจ้านี่คือสัญญาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้มีคนที่มีคุณภาพมารับอิสลามแต่ละคนมีคุณภาพก็ต้องนั้นแต่คนที่ออกจากอิสลามไปก็ดูแต่ละคนเวลาพูดถึงสิ่งนี้มันมีสถิติ Pew Research สำหรับคนที่รู้ Pew Research นี่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะเขาเรียกว่ามันเป็นองค์กรที่ทำสถิติอะไรที่แบบเชื่อถือได้อะนะระดับโลกนะโดยภาพรวมเนี่ยผมเชื่อถือได้ Pew Research ไปเจอบทความนึงเขาทำสถิติคนในอเมริกานะคนคริสต์แล้วทิ้งศาสนาคริสต์ไปเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วแต่จะเป็นไปเป็นคนไม่เชื่อในพระเจ้าไปเป็นคนไม่นับถือศาสนาเชื่อว่ามีพระเจ้าแต่ไม่มีศาสนาอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่แต่ทิ้งศาสนาคริสต์คนอเมริกาอย่างเดียวนะประเทศอเมริกาอย่างเดียวนะบทความเขาใช้ว่า the share of Americans who leave Islam is offset by those who become Muslim เขาพูดถึงมุสลิมแหละที่ออกจากศาสนาอิสลามด้วยในบทความแต่เขาไปเอ่ยถึงคริสต์ด้วยเหลือเชื่อทำให้เรามีอีหม่านเพิ่มเลยเวลาอ่านผลงานอันนี้คนคริสต์ที่ทิ้งศาสนาคริสต์ไปเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจากคริสต์ในอเมริกานะออกจากศาสนาคริสต์ไปเนี่ย 22% โอ้แล้วก็ทำในสิ่งที่ตรงข้ามนั้นแล้วในระหว่างนั้นมีคนมารับคริสต์กี่เปอร์เซ็นต์ออกไป 22 ได้กลับมาเท่าไหร่ในระหว่างนั้นมีคนมาเข้ารับนับถือศาสนาคริสต์ 6% ออกไป 22 ได้กลับมา 6มาดูมุสลิมบ้างแฟร์ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามออกจากอิสลามไป 23% ได้กลับมาเท่าไหร่ได้กลับหมายความว่าคนนอกอิสลามมารับอิสลามมานับถือศาสนาอิสลามคนที่ไม่ใช่มุสลิมมารับนับถือศาสนาอิสลามในระหว่างนั้นที่มีคนออกไป 23% เนี่ยได้กลับมาเท่าไหร่ออกไป 23% ได้กลับมา 23% อัลลอฮ์ออกไป 23อัลลอฮ์ให้กลับมา 23คริสต์ออกไป 22 กลับมาได้กลับมา 6อัลลอฮ์กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์มุฮัมมัดซูเราะห์ที่47อายะห์ที่38ถ้าเจ้าหันหลังผินหลังให้อัลลอฮ์จะทรงเปลี่ยนให้มีกลุ่มชนอื่นเข้ามาแทนที่พวกเจ้าและพวกเขาจะไม่เหมือนพวกเจ้าวะอินตะตะวันเราถ้าพวกเจ้าผินหลังไม่นับถือศาสนานี้ต่อไปแล้วออกห่างจากศาสนานี้ทิ้งศาสนานี้ยัสตับดิลกอมัลฆอยรกุมอัลลอฮ์จะเปลี่ยนให้มีคนอื่นมาแทนพวกเจ้าซุมมาลายากูนูอัมซาละกุมและพวกเขาจะไม่เหมือนพวกเจ้าพวกเจ้าไม่มีคุณภาพใช่ไหมอัลลอฮ์จะให้คนต่างศาสนิกมารับอิสลามและมีคุณภาพมากกว่าพวกเจ้าอัลลอฮฺอักบัรทิ้งอิสลามไป23อัลลอฮ์ให้มีคนคุณภาพกลับมา23เนื่องด้วยเหตุนี้มันจึงมีคำพูดภาษาอาหรับตะคูลูนะมินนาซูฟาฮาอานะวะนะคูลูมิงกุมอุลามะอากุมพวกท่านเนี่ยนะเอาคนโง่ๆของพวกเราออกไปแต่พวกเราเนี่ยนะเอาระดับปราชญ์ของพวกท่านมากลับมาหาเรามานับถืออิสลามแทนหมายความว่านักปราชญ์ของพวกท่านเนี่ยมารับอิสลามเราเห็นเมื่อไหร่ที่โพสต์กันน่ะบาทหลวงอะไรต่ออะไรอะระดับไหนมารับอิสลามกันน่ะคิดดูไปดูแต่ละคนที่รับอิสลามไปดูได้คุณภาพแล้วจบท้ายแบบนี้พวกเขาจะไม่เหมือนพวกเจ้าเขาจะมีอิบาดะห์เขาจะมีคุณภาพทำอิบาดะห์สักการะต่ออัลลอฮ์มากกว่าพวกเจ้านี่คือสัญญาของอัลลอฮ์23หายไป23กลับมานี่อายะกุรอานนี่อัลลอฮ์สัญญาเป็นจริง